สวัสดีครับผม พ่อครับลูกจ้างอิสระครับ หลังจากที่ได้ มาดักไว้มือนึงแล้วครับเนี่ย ดักแต่กลับไอ้ เนี่ยครับกับฟ้าพาเขาปรากฏว่า เขาเอาเข่าอ้อยไว้เนี่ยครับหนูมานั่งกินแต่เข่าอยู่เนี่ยครับ บอนั่นเลยแล้วหนูมันไล่กันแล่นไปนี่ครับมันทับหนูน้อย ลั่นก้อนหนูน้อยต่ำมองทั้งหลังเนี่ยครับลั่นก้อน เลยบ่ถือกเลยเมื่อคืนนี่เราหนูเอามานั่งกินเข่าจนเมิดครับสำหรับมื้อนี้ที่มาแก้มือไหมครับเขาสิเอากลับเนี่ยครับ กับดักโมนิฟายของเขาเนี่ยครับเนี่ยโมมาใหม่เลยเมื่อเนี่ย นี่ครับเขาสิมาวางไว้จังซี่เลยครับบัดนี้นี่เขาสิมาวางไว้หม่องนี้เลย นี่กับดักเขา แล้วเขาก็สิมาลุ้นกันละครับบัดเนี่ยว่าหนูมันสิผ่านอันนั้นหรือว่ามันสิมาเข้ากับอันนี้เนาะครับเนาะ โดยมื้อนี้เหยื่อที่เขาใส่ก็เป็นเหยื่ออ้อยธรรมดาเนี่ยแหละครับเขาก็สิหักตัวนี้ลงเนาะครับเนาะ นี่ นี่ครับเขาก็สิหักลงจังซี่ล่ะ นี่นะครับบัดนี้เราเขาก็สิใส่เหยื่ออ้อย แต่ว่าเขาสิถมกับดักเขาไว้จักหน่อยครับ เพราะว่าหนู มันเริ่มฉลาดแน่แล้วครับ เพราะว่า สังเกตถ้ามันได้ตื่นกลับตื่นอย่างซี่แล้วมัน หูจักกลับ เพราะว่าเดี๋ยวที่แล้วเขาก็ได้อยู่มุมนั่นครับมันอยู่ข้างกันนั่นแหละ แต่บัดนี้เขามาซ้ำหมายนี่มันก็เลยว่า ย่านมันหูจักกลับเขาก็จังซี่แหละครับ เนี่ยเขาก็ใส่ไว้นี่แล้วนะครับเนาะนี่แหละ นี่ครับเนี่ยที่ใส่ซ้ำนี่แหละ เราก็ที่ห่างกับอันนี้ครับเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันเลยครับ ว่าเขาสิมานบ่มานเนาะหลังจากที่เขาที่ห่างกับฟ้าพาขึ้นแล้วเขาก็มาล้อลุ้นน้ำกันแล้วครับ มุมกล้องเขาก็อยู่มุมเก้านี่แหละครับนี่แหละประมาณนี้แหละครับมุมกล้อง <laughs>